ข้อสองครับเมื่อกี้ที่รัฐมนตรีพูดคืออะไรนะครับ
ก็อุดมการณ์ก็คือว่าในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มันมีอุดมการณ์ต่างชาติเข้ามา สามสี่ อุดมการณ์ด้วยกันนะฮะทางด้านสังคมนิยม
ครับ
นะฮะแล้วก็แตกออกมาเป็นคอมมิวนิสต์ ทางด้านที่เรียกว่าเผด็จการทหารหรือว่าฟาสซิสม
อืม
นะฮะที่รักชาติคลั่งชาติ
ครับ
แล้วก็มีที่เรียกว่าเสรีนิยม นะที่เรียกว่า liberalism แล้วก็แตกออกมาเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีผู้แทนมันได้มีเข้ามาในโลกของภูมิภาคเอเชีย แปซิฟิก คู่ขนานกันไปเหล่านั้นเนี่ยประเทศในเอเชียแปซิฟิกส่วนใหญ่เป็นอาณานิคมของฝรั่งมังค่า ก็มีการต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราช
ครับ
นะฮะนี่ก็เป็นเป็นจุดที่ได้เกิดขึ้น แล้วก็คนกัมพูชาในช่วงนั้นก็อยากจะเป็นเอกราชจากฝรั่งเศส
ครับ อืม
ในขณะเดียวก็ก็อยากจะลืมไปว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของของประเทศไทยหรือของสยาม
ครับ
นะฮะนั่นอันหนึ่งอันที่สองเมื่อเขาได้รับเอกราชแล้ว เมื่อหกประมาณสักหกสิบปีที่แล้ว โลกมันแบ่งออกไปเป็นสองค่าย ค่ายตะวันตกหรือว่าโลกเสรีแล้วก็ค่ายคอมมิวนิสต์ มันก็มีพี่เบิ้มคือโซเวียตสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยเริ่มจะเข้าไปทางด้านเป็นกลาง
อืม
สมัยท่านปรีดีแต่พอมีการปฏิวัติทหาร นะฮะโดยท่านพลเอกผินจอมพลป เราก็เข้าไปอยู่กับฝ่ายสหรัฐอเมริกาก็ต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์
ครับ
นะฮะ ส่วนเวียดนามเขาก็ไปกับจีนไปเป็นคอมมิวนิสต์ กัมพูชาก็เป็นกลางเข้าไปร่วมกับอินเดียกับอียิปต์กับยูโกสลาเวียเป็นกลุ่มของประเทศไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด
ครับ
แล้วก็ท่านนโรดมสีหนุในช่วงนั้นก็อยากจะสร้างชาติขึ้นมา
ครับ
ก็วิธีที่จะสร้างชาติได้ก็ต้องบอกว่าประเทศไทย เคยข่มเหงรังแกก็มีคดีของปราสาทพระวิหารตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
อืม
มันก็เป็นมรดกตกทอดกันมาอีกหกสิบปีจนถึงวันนี้
อืม
เพราะมันมีการสร้างชาติกันที่นู่น
ครับ
พอเราแพ้เรื่องปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกมันก็มีการสร้างชาติสร้างชาติกันขึ้นมา บวกกับ อุดมการณ์ทางการเมืองหรือว่าอุดมการณ์หรือนโยบายต่างประเทศเข้าไปกับกลุ่มประเทศไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด
ครับ
แต่ว่าอย่างเอ็นเอียงเข้าไปอาจจะใกล้ชิดกับจีนหรือโซเวียตมากกว่าเรานี่เทกระเป๋าเต็มที่ไปกับสหรัฐอเมริกา
อืม
นะฮะนี่ก็เป็นเป็นที่ไปที่มา
คุณคำนูณเห็นอย่างไรครับ
ครับก็เห็นในมุมที่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าการเลือกข้างของประเทศไทยในอดีตในประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามอุดมการณ์ในช่วงสงครามเย็นเนี่ย มันทำให้ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขามองเราในแง่ลบ
อืม
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะยืนอยู่ข้างโลกสังคมนิยมหรืออย่างดีก็คือเป็นกลางแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะยืนอยู่ข้าง โลกเสรีนิยมสหรัฐอเมริกา
สหรัฐ
แล้วก็เป็นฐานทัพเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง บินไปถล่มประเทศเพื่อนบ้านนะครับ หรือแม้กระทั่งเมื่อโลกสังคมนิยมเนี่ยเขาขัดแย้งกันเองเนี่ยในกรณีนี้เราก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยด้วยความจำเป็นด้วยความเป็นอาเซียน เราเองก็ยังสนับสนุนเขมรสามฝ่าย
อืม
ให้ต่อต้านรัฐบาลที่ปกครองประเทศของเขา
อืม
นะฮะในนามของเราที่ไม่ต้องการให้เวียดนามมีกำลังกองทัพประชิดชายแดนไทย
ครับ
อันนี้ฮะมันก็เป็นถ้าเราสังเกตดูคำให้สัมภาษณ์ของผู้นำของเขาในกรณีนี้ล่าสุดอย่างกรณีสมเด็จสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเราจะพบเห็นร่องรอยความขัดแย้งในอดีตของประวัติศาสตร์ที่เขามองประเทศไทยเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วประเด็นที่คนไทยมักจะมอง เขมร
ครับ
ดูว่าป่าเถื่อนดูว่าต่ำกว่าเรา
ครับ
แล้วคนเขมรก็อาจจะมองเราอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขามองอย่างไรเนี่ย
ครับ ก็เหมือนกับที่เรามองลาวว่าบ้านพี่เมืองน้องแต่ว่าเราเป็นบ้านพี่เขาเป็นเมืองน้อง
อืม
หรือบางครั้งก็มองเขาอย่างตลกขบขันอะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นปมที่สะสมในใจของ
แต่ละฝ่าย
ประชาชน
ครับ
ถ้าเผื่อไม่มีเหตุวิกฤต หรือไม่มีการจุดชนวนอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้ามีเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะลามปามไปได้อย่างกรณีเผาสถานทูตไทยในกัมพูชาเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็เกิดเหตุจากพื้นฐานอันเนี้ย
ซึ่งซึ่งมันมาจากความรู้สึกข้างในแต่พอมีคนจุดไฟมันก็ระเบิดออกมา
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เราต้องแก้ไข